สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Dc Worlds Collide นั่นเองนะผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมมือถือรวมตัวละครฮีโร่จากทางค่าย DC ไม่ว่าจะเป็นซูเปอร์แมนแบทแมนอะไรแบบนี้นะครับหรือแม้กระทั่ง The Flash ก็มานั่นเองนะผู้ชมครับที่ณตอนนี้ตัวเกมเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศภาพกราฟิกและรูปแบบการเล่นในเกมกันครับ โอเคครับผมแล้วตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะ Dc Worlds Collide นั่นเองนะครับรวมตัวละครดังจากฮีโร่ DC นั่นเองคุณผู้ชม การเล่นนะครับอยู่ด้านขวามือด้านล่างตรงนี้เลยนะครับตัวเกมยังไม่มีภาษาไทยนะจากที่ลองดูที่ตัวตั้งค่าด้านซ้ายบนนะครับแล้วก็ตัว setting นะตัวเกมไม่มีภาษาไทยนะครับณตอนนี้เนาะแล้วก็กดด้านขวาล่างนะครับเราจะไปเล่นกันเนาะการเล่นของเกมนี้นะครับจะเล่นเป็น chapter ตามเนื้อเรื่องนะครับผม start mission ไปเลย แล้วก็เข้ามาแบบนี้นะครับคือมันจะมีเนื้อเรื่องให้เราเล่นนะครับแล้วก็ในเกมนี้นะครับมันจะมีเกี่ยวกับการแพ้ทางชนะทางหรืออะไรแบบนี้เพิ่มเติมด้วยนะครับอยู่ด้านซ้ายบนเนาะก็จะเป็นสีแดงชนะสีเขียวสีเขียวชนะสีฟ้าสีฟ้าชนะสีแดงนะครับจริงๆว่าจะเป็นสายเนาะในส่วนของตัว tactical หรืออะไรแบบนี้นะครับเขาจะมีบอกนะว่าในแต่ละสายจะมีโบนัสเพิ่มเติมนะครับเวลาชนะทางแพ้ทางนะเราสามารถกดโจมตีด้านขวาล่างได้เลยนะครับกดไฟ หลังจากนั้นนะครับตัวเกมนะครับจะเป็นการเล่นอัตโนมัตินั่นเองท่านผู้ชมครับก็คือภาพกราฟิกอะไรแบบนี้ดูดีนะเดี๋ยวเราดูตอนที่ใช้ในส่วนของตัว skill นะครับท่านผู้ชม นี่แบบนี้ ดูเท่ดีนะ นี่ครับผม แบทแมนนี่มาแล้ว นี่กระโดดเตะไปตุ้มอะไรประมาณนี้นะ คือใครชอบฮีโร่ค่าย DC ก็โอเคอยู่นะครับนะถือว่าเป็นเกมที่ดีแต่เหมือนมันเคยเปิดให้บริการมาแล้วใช่ไหมตอนนั้นมีภาษาไทยด้วยนะผมจำไม่ผิดนะส่วนวิธีการกรอกโค้ดในเกมนี้นะครับให้เราไปที่ด้านซ้ายบนนะครับแล้วก็มาในส่วนของตัวโค้ดตรงนี้นั่นเองผู้ชมครับเอาโค้ดที่มีมาใส่ดูนั่นเองตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าโค้ดที่มีอยู่นะครับสามารถใช้งานได้ทั้งหมดหรือเปล่านะครับลองเอามากรอกกันดูก่อนนะครับแต่ถ้ามีโค้ดเพิ่มเติมนะครับจะทำการอัปเดตให้นั่นเองผู้ชมครับในส่วนของตัวโค้ดตัวนี้นะเอามาใส่แล้วก็ทำการ redeem เท่านั้นเองท่านผู้ชมครับนะ ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวละครในเกมนะครับตัวไหน
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด 24 ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center
การมารับของที่จดหมายก่อน นะมันก็ได้ประมาณหนึ่งนะครับ เนี่ยได้ตัวละครมาตัวหนึ่งนะครับ นี่ มาแล้วนะครับผม ได้ตัวละครเนาะ เป็นตัว support ด้วยนะครับ โอเค ทีนี้นะครับ ให้เรามาที่บล็อกเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ เขาให้เราเลือกนะ เหมือนจะเป็นเลือกว่าเวลาการันตีมั้ง ถ้าให้แนะนำนะครับ 3 ตัวนี้นะ จริงๆ ตัวที่ติดใน tier list ก็จะมีตัวนี้เลยนะครับซูเปอร์แมนนะครับ แต่ Wonder Woman แฟตก็ติดนะ ตัวไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบนะ ผมเลือก Wonder Woman แล้วกัน ทีนี้ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวละครที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เริ่มตั้งแต่ DPS เลยนะครับ อันนี้จะเป็น guideline ที่เขาแนะนำกันมานั่นเองท่านผู้ชมครับ ชื่นชอบตัวไหนก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะ ก็ในส่วนของตัว DPS ตัวแรกที่แนะนำเลยก็คือตัวนี้เลยนะครับ Wonder Woman นะครับ เลือกไว้ตรงนี้เลยนะครับ Wonder Woman นะครับสำหรับตัวนี้นะ Wonder Woman มีดีอะไรนะครับ Wonder Woman นะครับ มีการโจมตีแบบ AOE นะครับผมเล่นได้ยาวๆเลยนะ ใน patch ที่เขาแนะนำกันมา นั่นเองท่านผู้ชมครับ ส่วนตู้เกมนี้นะครับ มีทั้งหมด 2 ตู้นะ ก็ดูตัวละครด้านซ้ายบนนะครับ มี rate บอกอยู่นะครับนี่ อันนี้Epic อยู่ที่ 3%นะครับ Elite อยู่ที่ 20%อะไรประมาณนี้นะครับ มันจะค่อนข้างแตกต่างกันเนาะ เนี่ยอันนี้อยู่ที่ Legendary อยู่ที่ 1%เนาะ ตัว DPS ตัวต่อมาที่น่าสนใจนะครับ พอเล่นได้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้เลยนะครับที่เขาหากันมาเนาะ ที่เหลือนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัว Green Arrow จริงๆมันจะมีตัวอื่นๆอีกนะครับ แต่ว่าเหมือนมันจะยังไม่เข้ามาในเกมนะครับ ที่เป็น DPS อีกนะครับ หลักๆ DPS นะตอนนี้ก็จะให้ตัว Wonder Woman อันเนี้ยควรหาเลยนะครับ หรือตัวนี้ก็สามารถเล่นได้เช่นกันนะครับ หรือมาใช้ในส่วนของตัว Green Arrow ตัวนี้ก็เป็น DPS ที่พอใช้ได้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับ ส่วน DPS ที่เหลือนะครับ ก็แล้วแต่นะ แนะนำประมาณนี้นะครับ ประมาณ 3 ตัวนะ ที่เหลือท่านผู้ชมอยากได้ DPS ตัวอื่นก็ ลองดูนะครับว่าชอบตัวไหนนะครับ แต่ว่าถ้าแนะนำแบบคุ้มๆก็คือในส่วนของตัว Wonder Woman เลยนั่นเองท่านผู้ชมครับรองลงมาก็จะเป็นตัวนี้ แล้วก็ Green Arrow จริงๆ อย่างที่บอกไปมันจะมีตัวอื่นๆอีก แต่ว่ามันยังไม่เข้ามานะครับ DPS ก็แนะนำเป็นประมาณ 3 ตัวนี้ก่อนนะ ต่อมานะครับเรามาดูพวกสายแท้งกันบ้างนะครับ ที่น่าสนใจนะที่แบบหลายๆ คนเขาสนใจกันก็จะมีตัวนี้นะครับ ในส่วนของตัวนี้เนาะอ่านว่า Nightwing หรือเปล่าไม่รู้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวแท้งที่ดีนะครับนะก็ใช้ได้ยาวประมาณนึงเลยนะครับ ตัวต่อมาก็จะเป็นกอริลลาตัวนี้นะครับนะ ที่แบบหลายคนน่าจะหากัน แล้วก็ตัวนี้ นะครับผมนี่ตัวนี้นะครับ คล้ายๆซูเปอร์แมนอีกสายหนึ่งนะ แล้วก็ ตัวที่เขาหากันเลยนะครับ ก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ แต่เหมือนยังไม่มีในตู้นะ เหมือนจะยังไม่มีในตู้นะครับ เดี๋ยวลองดูตู้นี้ดิ เฮ้ยมีแล้วนี่ ใช่ไหมใช่ไหมหรือเปล่าเอ่ย ซูเปอร์แมนครับ ซุปเปอร์แมน อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวซุปเปอร์แมนนะครับ ตัวนี้เนาะ นี่ซุปเปอร์แมนเลยนะครับเป็นแทงที่แบบหลายคนตามหามีซุปเปอร์แมนนะครับมีในส่วนของตัวละครที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นมันอยู่ตู้นี้เนาะ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับในส่วนของตัวที่เป็นแท้งนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ กอริลล่านะครับแล้วก็ซุปเปอร์แมนหลักๆแนะนำอยู่ประมาณนี้นะจริงๆมันก็มีแท้งตัวอื่นนะครับที่พอใช้ได้นะสังเกตนะที่เป็นอาวุธลูกแท้งตรงนี้นะครับจริงๆมีตัวอื่นที่สามารถพอใช้ได้ก็ลองเล่นกันดูนะครับแต่ผมว่าหาตัวหลักไปเลยนะครับจะได้เล่นยาวๆกันนั่นเองทีนี้นะครับต่อมานะครับเรามาดูสาย support กันบ้างนะครับที่เป็น healer เนาะเปิดด้านซ้ายบนเหมือนเดิมนะครับผมจะแนะนำเนาะก็จะมีตัวนี้นะครับผมซาตาน่านะครับผมต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ นี่ครับ Ocean Master นะครับ healer เนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับมันจะมีอยู่ทั้งหมด3ตัวเนาะหลักๆนะครับคิดแฟตแล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งตัวที่4นะครับจะเป็นตัวรองลงมานะครับจะเป็น tier A เนาะก็จะเป็นตัวนี้นะครับลาเวนนะครับประมาณนี้เนาะถ้าหาในส่วนของตัว support เนาะทีนี้นะครับเดี๋ยว ลองมาสุ่มกัน พอไหม ไม่มีตั๋ว มีอันเดียวท่านผู้ชมครับสุ่มอะไรได้เนี่ย เราต้องรอ unlock อีกคือเล่นไปเรื่อยนะผมเล่นมานิดเดียวเองนะครับมันยังไม่ได้ไปอะไรมากมายนะครับนี่จะเป็นการสุ่มประมาณนี้ นี่ครับ ฟึบ อลังการงานสร้าง โอ้โห ไอตัวนี้จริงๆก็พอเล่นได้นะ เอามาใช้ก่อนได้นะครับเป็นโล่เหมือนกันนะ เป็นโล่เหมือนกันจริงๆตัวละครในทีมเราอะครับมันก็มีไอตัวแบทแมนอยู่แล้วนะ นี่แบทแมน แล้วก็หาพวก Wonder Woman หรืออะไรแบบนี้นะครับจริงๆเล่นทีมเดิมไปก่อนก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็น healer แล้วเนาะการเล่นก็ด้านขวาล่างนะครับเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องทำการมาที่ Character ก่อนนะครับแล้วก็ทำการ Auto Equip นะครับทำการเพิ่มเลเวล ตัวนี้นะครับ ทำการเพิ่มเลเวลอุปกรณ์ ตีบวกนั่นแหละ โอเค แล้วก็ทำการอัพเลเวลอัพเลเวลอัพเลเวล อัพไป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  อ่ะ10นะครับ11นะครับเล้งอะไรแบบนี้อัพอะไรไม่ได้นะแล้วก็อย่าลืมอัพตัวแท้งเราด้วย แท้งใหม่ ใช้แท้งตัวนี้มาก่อนเหมือนมันเหมือน fix ให้เรามาหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ทำไมมันได้ดูคุ้นๆนะ แล้วก็อัพเลเวลนะครับ นี่อันนี้นะครับนี่ มีแล้วนะครับเราเปิดได้เลยนะครับมันจะบวก status เพิ่มเติมนะถ้ามีตัวละคร ที่เป็นสายสัมพันธ์กันนะตระกูลแบทนะครับตระกูลแบทแมนเขา อัพเลเวลได้ไหม โอเค อัพไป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  ทีนี้นะครับเราก็ทำการ ไปสู้กันดูนะครับด้านขวาล่างเนาะแล้วก็ทำการสตาร์ทไปเลยนะครับสตาร์ทซ้ำเฉยๆนะครับ จริงๆอ่ะถ้าให้เลือกนะครับเอาก็เอาตัวนี้มาก่อนก็ได้เอามาสลับกัน เอาพระเอกไว้ข้างหลังไอ้ประมาณนี้ก็ได้จริงๆใช้แท้ง2ตัวก็ได้แล้วแต่ทีมนะ แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับ นี่แล้วก็ไว้ตรงนี้ ครบแล้วนะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับได้โบนัสด้วยนะ โอเคแล้วก็ไฟนะครับ เชียวๆอยู่แล้วเนาะมีแท้งอยู่ด้านหน้านะครับแท้งตัวนี้ก็พอใช้ได้นะแต่ว่าใช้ไกลๆก็อาจจะไม่ได้ไหวมากมายอะไรขนาดนั้น มาครับดูครับผม นี่ ตูมเข้าไปครับผมตูมตามตูมตามตูมตามอะไรประมาณนี้ โอเคเรียบร้อยไหมเรียบร้อยครับก็ผ่านด่านไปที่เรียบร้อยนะครับประมาณนี้ใครสนใจลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ